อุ้ย พี่จะมามอมเหล้าหนูเหรอ มันไม่ดีนะคะ เท่าไหร่นะ
มีคนจะให้200เราต้องช่วยกันทำมาหากิน
ถ้า200นี่ครบ10,000พอดีนะนี่ มันไม่ดีนะคะ เท่าไหร่นะ
มีคนจะให้200เราต้องช่วยกันทำมาหากิน
ถ้า200นี่ครบ10,000พอดีนะนี่ ถ้า200นี่ครบ10,000พอดีนะนี่